วันนี้ได้พาญาติธรรมมาเที่ยว วัดศรีมงคลนะวัดศรีมงคลอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มาเยี่ยมมาเยือน เที่ยวเป็นครั้งแรก มาเที่ยว ในการถวายผ้า จำนำพรรษาเนาะ ในช่วงออก พรรษา ในวันนี้ก็ มาเยี่ยมตรงนี้ก็ถือว่าเป็น พระนอน ไม้สักทองเก่าแก่ที่สุดในอำเภอฝาง นะเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนนี้กำลังให้ดู ภาพบรรยากาศทั่วไป วัดศรีมงคลยินดีต้อนรับ อันนี้ ดีใจยิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน นะอันนี้ครับ เขากำลังสร้างใหม่ บูรณะไม่ได้สร้างครับบูรณะปฏิสังขรณ์ อันนี้ก็เป็นสถานที่ ประวัติ วัดศรีมงคล เดี๋ยว ไปดูข้างในต่อ นี่ก็เป็นหลวงปู่ครูบาวัดศรีมงคล <coughs> ที่ใหญ่ที่สุด เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ไงตัวเล็กทำไรฮะตัวเล็ก อันนี้เป็น ที่ประดิษฐานวิหารไม้สักทอง ไม้สักทองที่เก่าแก่ไปลูก ได้ฝนตกลูกเอ้ย หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็ จากวัดศรีมงคลอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อันนี้ เป็นที่ประดิษฐาน ไม้สักทอง พระนอน ไม้สักทองที่เก่าแก่ที่สุด ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐาน วิหารพระนอนไม้สักทองที่ศักดิ์สิทธิ์ขอกราบ ถวายความเคารพ กราบนมัสการ ด้วยความเคารพยิ่งเดี๋ยวจะได้เข้าไปเยี่ยมชมข้างใน ไม้สักทอง พระศรีสักยมุนีมิ่งมงคลพระนอน ในวันนี้มาทำบุญ โชคไม่ดีฝนตก